Other, the other, others, the others, and another คำพวกเนี้ยฟังดูเผินๆเหมือนกันไปหมดเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนกันค่ะ วิธีการใช้ก็คือแตกต่างกันด้วย ไปฟังกันเลยใน Learning English with KruNid ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด like หรือกด follow นะคะ กดไว้ก่อนนะคะ กดไว้ก่อนแล้วก็กด share ด้วยนะคะ แบ่งเพื่อนคนอื่นเรียนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน อย่าลืมไปกด subscribe ครูนิดด้วยนะคะ ใน YouTube นะคะ ทางนั้นเนี่ยเหงามากเลยค่ะ <laughs> คำแรกนะคะก็คือคำว่า other แบบนี้ยังไม่มี the แล้วก็ยังไม่มี s นะคะ เราใช้ other เฉยๆนะคะ เอาไว้วางไว้หน้าคำนามเพื่อพูดถึงสิ่งของอันอื่น คนอื่นๆ หรือสิ่งใดอื่นๆ นอกเหนือไปจากที่เราพูดนะคะ ใช้วางไว้หน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ หรือวางไว้หน้าคำนามที่นับไม่ได้ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Hmm, the Pocky is really yummy. I think I'll buy other flavors too. อย่างประโยคตรงนี้ค่ะนิดบอกว่า อือหือป๊อกกี้เนี่ยอร่อยมากเลย เดี๋ยวฉันอะนะ จะไปหาซื้อรสอื่นๆ เช่นกันค่ะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะว่า other ขยาย flavors ซึ่ง flavors ตรงนี้ก็คือรสชาติ แล้วก็เป็นยังไงคะ เติม s แสดงว่านิดเนี่ยจะไปหาซื้อรสอื่นๆ มาชิม โดยรสอื่นๆ ที่ว่าไม่ได้ระบุว่ารสอะไรนั่นเองค่ะ นิดจึงพูดว่า other flavors นั่นเองค่ะสำหรับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ Hi, can you send me other information about your service, please? Can you send me other information about your service, please? อย่างตรงนี้ค่ะคำว่า information เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ข้อมูลที่นับไม่ได้ นิดบอกว่าช่วยส่งข้อมูลอื่นๆ ให้อีกได้ไหม เราอาจจะได้เห็นแค่ข้อมูลอันเดียวแล้วเราอยากดูตัวอื่นๆ ด้วย ไม่ได้ระบุว่าอันไหนเฉพาะเจาะจงแต่ว่าเอาทุกอันที่เขามีอะค่ะ เราจึงใช้ว่า other information นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ others แบบนี้ที่เติม s นะคะ แบบนี้นะคะเราจะใช้มันเป็นเสมือนว่าสรรพนามตัวหนึ่ง pronouns นั่นเองนะคะ เวลาใช้เราจะไม่มีการใช้คำนามตามหลังนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันแทนที่ไปแล้ว แล้วก็เวลาเราใช้นะคะ เราจะใช้กับคำนามที่นับได้แล้วก็อยู่ในรูปแบบพหูพจน์นั่นเองนะคะ ย้ำอีกครั้ง others ใช้แทนที่คำนาม ใช้กับคำนามที่นับได้และอยู่ในรูปพหูพจน์ก็คือหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อันหลาย ๆ คนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ten of my friends are married while others are still single. นิดบอกว่าเพื่อนของฉันนะนะสิบคนเนี่ยแต่งงานไปแล้ว ส่วนคนอื่น ๆ ที่เหลือเนี่ยยังโสดกันอยู่ จากประโยคนี้ค่ะ ประโยคที่เรา refer หรือว่าเราพูดถึง others ก็คือคำว่า friends นั่นเองใช่ไหมคะ เราไม่อยากพูดอีกรอบแล้วเราก็หมายถึงเพื่อนคนอื่นๆ ไม่ได้ระบุว่าคนไหนแต่ว่าแบบเรามีเพื่อนหลายๆคน เราจึงใช้ว่า others แบบนี้แล้วก็ไม่มีคำนามตามหลังนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ the other แล้วก็ the others นั่นเอง สังเกตว่าเราจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาคะ the นั่นเอง แต่ว่าเวลาเรา pronounce เราอ่านว่า the นั่นเองนะคะ the other แล้วก็ the others แบบนี้นะคะจะใช้เพื่อพูดถึงสิ่งอื่นอันอื่น แต่ว่าเป็นการเฉพาะเจาะจงโดยที่ผู้พูดกับผู้ฟังอะค่ะ จะเข้าใจว่าพูดถึงสิ่งไหนอีกอันนึง อีกคนนึง อีกสิ่งหนึ่งที่มันยังเหลือที่ยังไม่ได้พูดถึงนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างการใช้ the other นะคะ เช่น The earring looks good on me. I'll put on the other ear too. The earring looks good on me. I'll put on the other ear too. อย่างประโยคนี้นะคะ นิดพูดถึงว่าเออใส่ตุ้มหูนี้ลงไปแล้วมันสวยดีนะ มันเข้ากับฉันดี เดี๋ยวฉันจะใส่อีกข้างหนึ่งด้วยเช่นกัน ในประโยคนี้ the other ear เราระบุและเจาะจงค่ะว่าหูอีกข้างหนึ่ง ซึ่ง the other ear ตรงนี้แสดงว่าผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกันนะคะ ไม่ใช่หูอันไหนก็ได้ หรือว่าหูของคนอื่น แต่ว่าเป็นหูของนิดนั่นเองนะคะ I really enjoy watching KruNid's video. I'll watch the others on her channel too. อย่างประโยคนี้ค่ะนิดบอกว่าอุ้ยดูวิดีโอครูนิดแล้วสนุกมากเลยได้ความรู้ <laughs> เดี๋ยวฉันจะดูวิดีโออันอื่น ๆ ที่เหลือด้วยเช่นกัน อย่างประโยคนี้ค่ะนิดพูดว่า the others เห็นไหมคะ แสดงว่าเป็นวิดีโอหลาย ๆ อัน แล้วก็เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวิดีโอที่อยู่ในช่องครูนิดนั่นเองนะคะ เป็นการเจาะจง แล้วก็ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ another นั่นเองค่ะ another เนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากการผสมผสานของ and แล้วก็ other ค่ะ เขียนติดกันก็คือจะได้เป็นคำว่า another นั่นเอง ภาษาอังกฤษโดยปกติคำว่า a an นะคะ เวลาเราใช้มันจะให้ความหมายที่มันเป็นทั่ว ๆ ไปไม่เฉพาะเจาะจงอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคำว่า another จึงให้ความหมายที่ไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ เวลาเราแปลเราจะหมายถึงว่าแบบอะไรที่เป็นอันอื่นสิ่งอื่น หรือว่าจุดๆๆอีกก็ได้ค่ะ โดยปกติเราจะใช้ another กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ที่นับได้นะคะ หรือถ้าเราอยากใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีเหมือนเรียกเป็นหน่วยวัดหรืออะไรสักอย่างให้กับคำนามนั้นก่อน เช่น น้ำเนี่ยนับไม่ได้เราก็จะใช้เป็น a cup of water อย่างเงี้ยค่ะ หรือเค้กนับไม่ได้ก็จะเป็น a piece of cake นี่ค่ะ มีหน่วยวัดให้มันก่อนนะคะ แบบแรกของ another นะคะ เราใช้เป็นเหมือน determiner ก็คือคำที่วางไว้หน้าคำนามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น mm, the coffee tastes really good. Can I have another cup, please? The coffee tastes really good. Can I have another cup, please? กาแฟเนี้ยอร่อยมากเลย ขอเพิ่มอีกแก้วหนึ่งได้ไหม นั่นเองเห็นไหมคะ ขออีกแก้วหนึ่ง another Cup นั่นเอง cup เป็นคำนามที่นับได้แล้วก็เป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ เราใช้ another กับคำนามที่นับได้ในรูปพหูพจน์เช่นกันเวลาที่มันมีตัวเลขระบุนะคะ เช่นยกตัวอย่าง My motorbike is being fixed now. It'll take another few days. My motorbike is being fixed now. It'll take another few days. เห็นไหมคะตรงนี้ days เป็นคำนามที่นับได้แล้วก็เติม s เรามี few ลงไปเพื่อระบุจำนวนนั่นเองนะคะว่า another few days อีก สองถึงสาม วันนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ เราใช้ another เป็นเสมือน pronoun ก็คือใช้แทนคำนามได้เช่นกันนะคะ I wanna get fit and sexier, and this dumbbell is not heavy enough. I have to get myself another. หนักมาก อย่างประโยคอันนี้นะคะ นิดบอกว่าฉันอะนะ มีดัมเบลอันนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นอันน้อยๆเนาะแล้วก็ฉันอยากเซ็กซี่อะมันต้องใช้ดัมเบลที่มันหนักกว่านี้นะคะ นิดก็เลยบอกว่า I have to get myself another ฉันจะต้องไปหาดัมเบลอันอื่นๆ ที่มันหนักกว่านี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆคำว่า another หมายถึงดัมเบลนั่นเองนะคะ เราไม่ต้องเขียนคำว่าดัมเบลอีกครั้ง เพราะว่า another ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น pronoun แล้วนั่นเอง แล้วก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นดัมเบลที่หนักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนนั่นก็เป็นทั้งหมดสำหรับ other, others, the other แล้วก็ the others แล้วก็ another ค่ะ หวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคนอื่นมาเรียนด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน อย่าลืมไปกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.